Fire Punch งานระดับขึ้นหิ้งจากคนเขียน Chainsaw Man Chainsaw Man ภาค Reze Arc ก็ใกล้จะเข้าฉายในเร็วๆนี้แล้ว จู่ๆผมก็นึกอยากจะอ่าน Fire Punch ขึ้นมา ผลงานก่อนที่จะมาเขียน Chainsaw Man จากอาจารย์ฟูจิโมโตะทัสึกิ ในช่วงเวลาที่โลกได้ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เพราะพลังจากแม่มดน้ำแข็ง ได้สร้างความหนาวเหน็บไปทุกหนแห่ง ในโลกนี้ มนุษย์ส่วนหนึ่งมีพลังวิเศษติดตัวมาด้วย การแข่งแย่งทรัพยากรยิ่งเลวร้าย และดูเหมือนว่าศีลธรรมของผู้คนค่อยๆหายไปทุกที นี่คือเรื่องราวของหนุ่มที่ชื่อว่าอัคนี ผู้เป็นอมตะ และมีเพลิงลุกขึ้นทั่วร่างกายตลอดเวลา กับการแก้แค้นให้กับน้องสาวที่ถูกช่วงชิงโดยพลังวิเศษของผู้ชายคนหนึ่ง นี่มันว่าด้วยเรื่องของปรัชญา ความเชื่อในพระเจ้าของคนที่ไร้ซึ่งที่พึ่ง ความแค้น และแรงไฟในการมีชีวิต สุดท้ายสิ่งที่ทำอยู่มันดีหรือร้ายกันแน่ และสุดท้ายชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นจะต้องลงเอยยังไง ในยุคสังคมอันดำมืดนี้ ผมค่อนข้างชอบสิ่งที่มังงะเรื่องนี้นำเสนอมากๆเลยครับ ตัวมังงะมีทั้งหมด 8 เล่มจบครับ ค่อนข้างกระชับ อ่านง่าย ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ กับ